นายสิบกับนายร้อยเงินเดือนต่างกันเท่าไหร่
วิดีโอนี้
THEKUNJAE มีคำตอบให้กับทุกคนคำถามนี้แจคิดว่าหลายคนคงสงสัยตั้งคำถามนี้กันอยู่นานมากไม่มีใครมาเปิดประเด็นวันนี้เจจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นขอยกตัวอย่างตำแหน่งที่รับบรรจุแต่งตั้งเยอะที่สุดในแต่ละรอบปีงบประมาณก็คือนายสิบตำรวจสายป้องกันปราบปรามนายร้อยตำรวจสายสอบสวนเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนั่นก็คืออัตราเงินเดือนตามคำสั่งบรรจุแต่งตั้งครั้งแรกนายสิบจะได้รับอยู่ที่
หลาย คง ไม่ วัน ภาพ ที่ นั่นก็ ใน ตาม
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบบาทนายร้อยจะได้รับอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่ง
บาทเงินเดือนจะต่างกันสี่พันห้าร้อยสามสิบ
เงิน สี่
บาทแต่เรื่องยังไม่จบนะทุกคนที่แจเล่ามาในตอนต้นนั่นเป็นเพียงแค่เงินเดือนอาชีพตำรวจเป็นอาชีพพิเศษมีความเสี่ยงสูงมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมให้ต้องมีเงินพิเศษนั่นก็คือเงินประจำตำแหน่งสิบจะได้รับอยู่ที่พัน
แต่ สิ่ง อาชีพ ทั้ง ทำ ใน สาม
บาทนายร้อยสอบสวนได้รับอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพัน
จะ หนึ่ง
บาททั้งนี้จะมีเงินค่าดำรงชีพอีก
ทาง ค่า
สองพัน บาทในกรณีที่อัตราเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งรวมกันแล้วยังไม่เกิน
อัต
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทภาครัฐจะจ่ายชดเชยให้กับข้าราชการให้ได้
รวม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สรุปก็คือ
ยอดสุทธิของนายสิบหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ
หนึ่ง
บาทยอดสุทธิของนายร้อยสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ
สอง
บาท
สรุป
ต่างกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท